ผมเคยอ่านข้อความที่บอกว่าคนยุคนี้ถูกคำว่าสำเร็จบงการชีวิต มันกลายเป็นคำที่ทุกคนใฝ่ฝันและต้องการแสดงออกมาไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ถึงความสามารถที่เรามีอยู่ภายใน จะโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว อันที่จริงมันยอดเยี่ยมนะครับ ที่เราปรารถนาความสำเร็จ เพียงแต่ทุกคนดูเหมือนว่าจะรีบเร่งให้ตัวเองสำเร็จกันทั้งนั้น ความสำเร็จหมายถึงช่วงเวลาที่จิตของเราอย่างรู้ถึงผลลัพธ์ที่ได้รับความพึงพอใจจากการกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งความพึงพอใจนั้นจะสะท้อนให้ผู้อื่นและตนเองได้เห็นความสามารถและศักยภาพที่แฝงเร้นอยู่ภายในออกมา ถ้าสิ่งที่เราทำได้นั้นทำให้ผู้อื่นมีความสุขอย่างที่เราเคยได้รับมาก่อน นั่นก็จะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ความสำเร็จเปรียบเสมือนคนกินข้าวแล้วอิ่ม อิ่มกับมื้ออาหารที่ยอดเยี่ยม อร่อยประทับใจสุดๆ อาหารมื้อนั้นจะเป็นที่จดจำในจิตของเราตลอดไป เพราะมันอร่อยที่สุด อร่อยจนลืมไม่ลง คิดถึงทีไรก็มีความสุขทุกที อันนั้นแหละที่เรียกว่าความสำเร็จ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น หากเราทำอาหารจานนั้นเอง เหมือนเรารู้วิธี รู้กระบวนการในการสร้างความสำเร็จได้ด้วยตัวเอง เราคงมีความสุขที่ได้ทำอาหารที่เราอิ่มเอมใจกับรสชาติฝีมือตัวเอง ได้ซ้ำได้บ่อยเท่าที่ต้องการ เปรียบเสมือนคนที่เข้าใจชีวิต เข้าใจความจริงของตัวเอง เข้าใจความจริงของโลก และเข้าใจความจริงของจักรวาล ซึ่งดำรงอยู่ภายใต้สิ่งที่เราเรียกว่ากฎแห่งแรงดึงดูด ก็จะสามารถสร้างกระบวนการสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับตัวเองได้บ่อยเท่าที่ต้องการ เหมือนคนที่รู้วิธีการทำอาหาร ก็ทำอาหารจานโปรดให้เรารับประทานได้เท่าที่เราต้องการ โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร กฎแรงดึงดูดอันเป็นกฎที่อยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นกฎที่ใช้สร้างจักรวาลนั้น เป็นกฎที่เราจะต้องเรียนรู้ฝึกฝนเพื่อเข้าใจจากจิตข้างใน เราจะเข้าใจกฎแรงดึงดูดผ่านสิ่งที่เราเรียกว่าอารมณ์ ผ่านความรู้สึก ครูทั้งหลายจึงบอกเสมอให้ผู้ฝึกฝนนั้นจะต้องเรียนรู้ด้วยความรู้สึกที่มีอารมณ์เบิกบาน เพราะความเบิกบานใจนั้นจะนำมาสู่ความรู้สึกโล่งโปร่งสบาย ซึ่งเป็นฐานจิตในการที่จะเรียนรู้กฎแรงดึงดูด เพื่อที่จะซึมซับรับรู้อารมณ์ที่มันละเอียดขึ้น อารมณ์ที่มันลึกซึ้งขึ้นได้ดีกว่าเดิมนะครับ การที่เราจะอารมณ์ดีได้บ่อยครั้งในแต่ละวันนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับความเป็นตัวตนของเรา ความเป็นตัวตนของเรานั้นขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นในความคิดเห็นว่าสิ่งใดถูกว่าสิ่งใดผิด ถ้าเราสามารถที่จะเปิดใจของเราให้เปิดกว้างรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น รับฟังสิ่งที่แตกต่างจากสิ่งที่ตัวเองเชื่อนั้น มันก็จะทำให้ความยึดมั่นถือมั่นอันเป็นแหล่งที่มาของตัวตน หรือที่เราเรียกว่าอัตตานั้นเบาบางลง เราจะมีความสามารถอย่างที่ฝรั่งเรียกว่า open mindset ก็คือมีความสามารถในการที่จะเปิดรับสิ่งที่แตกต่างจากความเชื่อความคิดเห็นแต่เดิมที่เรามีนั้นได้มากขึ้น ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจเรื่องอัตตานะครับ ความยึดมั่นในความคิด การยึดในความรู้ตัวเอง ก็จะเป็นคำตัดสินในทุกเรื่อง ยิ่งมีอัตตาสูง ยิ่งเชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นถูกต้อง เราก็จะมีกระบวนการในการที่จะปกป้องความคิด ปกป้องความเชื่อ เวลามีผู้อื่นมาเสนอแนะความคิดความเห็นที่มันขัดแย้งกับความคิดความเชื่อที่เรามีแต่เดิม เราก็จะปกป้องความคิดความเชื่อแต่เดิมนั้น ด้วยการแสดงอาการโกรธเกรี้ยวออกมา ด้วยการแสดงออกว่าสิ่งที่ฉันคิด สิ่งที่ฉันทำมาตลอดนั้น คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด ดังนั้นคุณจะสำเร็จเพิ่มขึ้น คุณจะสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในชีวิต ก็ต่อเมื่อคุณต้องยอมรับการฝึกฝนที่จะเปลี่ยนแปลง สาม สิ่งนี้ สิ่งแรกก็คือ เราต้องฝึกฝนที่จะเปลี่ยนพฤติกรรม พฤติกรรมที่เกื้อกูลให้เราประสบความสำเร็จนั้น คือพฤติกรรมที่สร้างความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างให้ดีขึ้น มันเป็นรากฐานของความสำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เราสร้างสรรค์พลังความรักให้เกิดขึ้นในครอบครัวของเรา โดยมีพ่อกับแม่เป็นหลักชัยในการที่เราจะสร้างสรรค์ความรักให้เกิดขึ้นในครอบครัว ข้อที่สองที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อเพิ่มระดับความสำเร็จให้ไปถึงระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เราต้องฝึกฝนตัวเองให้อ่อนโยนแล้วก็ใจกว้างยิ่งขึ้น เพราะมันจะเป็นการสร้างสิ่งที่เรียกว่า Open Mindset ข้อที่สาม เราต้องเข้าถึงปัญญาญาณ อันเกิดจากจิตวิญญาณระลึกรู้ได้ว่าฉันคือใคร ฉันเกิดมาเพื่อทำสิ่งใด ฉันเกิดมาเพื่ออะไร หากคุณสามารถฝึกฝนจิตเพื่อให้เข้าถึงทั้งสามสิ่งนี้ได้ ความสำเร็จจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ใจจะสบายไม่ตัดสินใคร ไม่พิพากษาใคร คุณจะสามารถเรียนรู้ความจริงของตนเอง ความจริงของโลก ความจริงของจักรวาลได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลให้จิตใจมีความสุข ชีวิตก็จะมีความสุขเพิ่มขึ้น และถ้าเราทำไปเรื่อยๆ การที่เราใช้ชีวิตผ่านสิ่งที่เราเรียกว่า Open Mindset เราก็จะได้รับรู้สิ่งที่เราไม่เคยได้รู้ เราก็จะได้รู้สิ่งที่บางครั้งมันไปลบล้างความเชื่อเดิม ความคิดเห็นเดิม เราจะได้รู้วิธีการกลยุทธ์ วิธีคิดแนวคิดที่มันเหนือกว่าเดิม เพราะเราเลิกที่จะปกป้องความคิดตัวเอง การปกป้องความคิดตัวเองนั้น ส่วนใหญ่ก็แสดงออกมาในความรู้สึกว่าต่อต้านอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ใช่ความคิดของตัวฉันเอง มันทำให้จิตนั้นขาดสภาวะที่จะได้เรียนรู้สิ่งที่แตกต่าง มันก็เลยทำให้เรามีความรู้ที่จำกัด เรามีความรู้สึกในการที่จะใช้กฎแรงดึงดูดนั้นได้จำกัดน้อยเกินไป ทำให้ผลลัพธ์ในชีวิตก็น้อยตามไปด้วยนะครับ ถ้าเราฝึกฝนจิตได้แบบนี้เรื่อยๆนะครับ ก็จะส่งผลให้เรามีชีวิตที่มีความสุข มีความสุขจากการเข้าใจชีวิต ความสุขที่เกิดจากการเข้าใจชีวิตนั้น จะนำพาชีวิตไปสู่สิ่งที่เราเรียกว่า พยายามน้อยที่สุด พยายามน้อยที่สุดก็คือเรามีคลังความรู้จากการที่เราใช้ชีวิตแบบ Open Mindset เรามีคลังความรู้โดยเฉพาะคลังความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกดีๆนี่นะครับ คือต้นตอทุกสิ่งทุกอย่างที่จะดึงดูดสรรพสิ่งที่จะดึงดูดผู้คนที่จะดึงดูดเหตุการณ์ที่จะเข้ามาเกื้อหนุน ให้เราพลิกสถานการณ์จากมุมอับ จากชีวิตที่ดูเหมือนทางตัน ให้มันเห็นเส้นทางชีวิตที่มันทอดยาวออกไป จากการที่เราเรียนรู้ฝึกฝน ในการที่จะสั่งสมความรู้สึกที่มันละเอียดอ่อนโยนเข้าถึงความรักความเมตตาและความกรุณา หลายท่านก็ถามมาว่าการฝึกฝนจิตนั้นคืออะไร การฝึกฝนจิตก็คือการเฝ้าสังเกตการใช้ชีวิตของตัวเองว่าใช้ชีวิตแบบนี้ได้ผลลัพธ์แบบนี้ คิดพูดกระทำแบบนี้ได้ผลลัพธ์แบบนี้ เราพึงพอใจกับผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นหรือไม่ ถ้าเราไม่พึงพอใจกับผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้น ก็ต้องเฝ้าสังเกตดูว่าเราคิดพูดกระทำสิ่งใดจึงเกิดผลลัพธ์ในแบบที่ไม่ต้องการ เราก็เปลี่ยนไปทำในสิ่งที่มันอยู่ตรงข้าม ในสิ่งที่มันเป็นขั้วตรงข้ามกับสิ่งนั้น เราก็จะได้รับรู้ว่าผลลัพธ์มันดีขึ้นอย่างไร ด้วยการเฝ้าสังเกตตัวเองต่อไป ดังนั้นรากฐานของการที่จะพัฒนาจิตฝึกฝนจิตก็คือการเฝ้าสังเกตความคิดคำพูดการกระทำของตัวเอง เริ่มต้นจากการหาเวลาเข้าเงียบ หาเวลาปฏิบัติจิต ซึ่งท่านที่สนใจเรื่องนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเรียนได้ในคอร์ส สามสิบ วัน มหัศจรรย์เปลี่ยนชีวิต แล้วค่อยต่อยอดไปสู่คอร์ส เจ็ดคัมภีร์สร้างเงินล้าน ดึงของในตัวคุณออกมา ซึ่งจะทำให้เราเข้าไปสู่การใช้กฎแรงดึงดูด และทำให้เราเข้าถึงความพยายามน้อยที่สุด แต่ได้รับผลมากที่สุดนั่นเอง หวังว่าสาระความรู้นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน และขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการใช้ชีวิต เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เราปรารถนา และมีชีวิตที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดกาล